ຍິນດີຕ້ອນຮັບເນາະ ที่เข้าสู่ในที่เล่าเนาะ เกี่ยวกับ อ่า เนื้อหาที่ว่า อำนาจของอารมณ์เนาะ อ่า ข้าพเจ้า อ่า ศรีธนัน เจริญทรัพย์ ที่มื้อนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับ อ่า ด้านที่หลายคนที่อาจจะพบพ้อเนาะในที่ อ่า ในปัจจุบันนี้เนาะ ด้านอารมณ์เฮานี่นะเนาะ เฮามาเบิ่งแล้วว่าในส่วนของการเกิดที่เป็นภาวะด้านอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น เฮ็ดให้คนนั้นนะ การรักษาอารมณ์ตัวเองอาจจะบ่อยู่ และอาจจะมีที่การเสียหลายด้าน จึงจะเฮ็ดให้ อ่า ในการดำรงชีวิตมันผิดหลายอย่าง ด้านของอารมณ์นี้จะแบ่งออกเป็นหลายภาคส่วน อันนี้ค่อยจะยกในที่ อ่า เป็นเวลา อ่า ในช่วงเนาะ ในเวลาเป็นแต่ละช่วงแต่ละช่วง แล้วก็จะมาแบ่งออกเนาะ เอาจุดที่สำคัญในช่วงที่อารมณ์ดีขึ้นนะ ในช่วงที่ว่าอารมณ์ที่เราดีนี่ เฮ็ดหยังก็มีความหมายเบิดทุกอย่าง ก็ด้านดีมีหลายอย่าง จะเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้เนาะ มันก็เฮ็ดให้ อ่า ในช่วงนั้นนะ มันเฮ็ดให้ตัวเองมันมีคุณค่า เพราะว่าเรามี อ่า มีสมาธิ แล้วก็มีอารมณ์ที่ดี การที่เราจะเฮ็ดหยังก็ได้เนาะ แต่ว่าจะบ่เฮ็ดหยัง มันก็ขึ้นเกี่ยวกับอารมณ์ เมื่อเวลาที่เรา อ่า อยู่ในช่วงอารมณ์ดีนี่ จะมีรอยยิ้ม รอยยิ้มที่สดใส เป็นความเบิกบานใจ และก็มีความที่ให้ความกระตือรือร้นต่อในสภาพ ทั้งคนอ้อมข้าง และให้ตัวคนเราเอง และตัวเราเองพร้อม ในที่เวลาเราในช่วงที่อารมณ์ที่เราอ่าอยู่ในภาวะอารมณ์ดีแล้ว ข้อหนึ่งเราจะเห็นมุมมองของความคิด สอง นั่นก็คืออ่าเรามีขอบเขตที่ในการวางเป้าหมาย ก็ในตัวที่สามจะอยู่ในรูปแบบที่เรื่องเกี่ยวกับเวลาอันสั้น ถ้าหากว่าเราอารมณ์ดีแล้ว ทุกอย่างแล้วในการตัดสินใจเนาะถือว่าอาจจะคิดอาจจะอ่ามีการข้อตัดสินด้วยอารมณ์ที่ช่วงที่ใจดีนั้น ซึ่งมันจะเฮ็ดให้เกิดอ่าภาวะความที่ถูกใจเนาะ และก็มีความที่ไหวพริบ ความที่สบาย ได้เห็นบ่ว่าอ่าตอนช่วงที่เราอ่าอารมณ์ดีเราจะพาไปลิ้นเที่ยวไสเที่ยวใดก็ได้ แล้วก็เฮ็ดในการออกแบบ หรือจะในการพัฒนาด้านใดด้านหนึ่งด้วยอ่าการเรียนรู้ การที่มีความสร้างสรรค์ นี่ก็คือเกี่ยวกับอารมณ์ของตัวเองที่ถ้าอารมณ์เราได้นะ มันจะเฮ็ดให้อ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้น อย่างที่ดี อย่างเช่นว่าเราเฮ็ดการหาเงินเนาะ การเฮ็ดเวียก การที่เราขับรถหยังก็ได้ แต่ว่าเวลาที่เราเกิดภาวะอ่าอารมณ์ดีขึ้นมา มันจะพาให้จิตใจเรานี่ม่วนซื่นและบรรยากาศอ้อมตัวเรานะ มันจะมีความที่ว่าปลิวไปมาอิหยังต่างๆที่ว่าความสดชื่น ความสบาย และการที่เราจับจ่ายซื้อ และมีการข้อคิดการสร้างสรรค์หยังต่างๆ มันก็เป็นทางบวก อันนี้แม่นส่วนหลาย บัดนี้เราจะมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับอ่าด้านลบของอ่าอารมณ์เนาะ ตอนที่เรามีความที่ว่าหุนฮ้ายเนาะ มันเป็นอำนาจเนาะตัวนี้เนาะ มันจะขึ้นว่าอำนาจของอารมณ์ล้วนๆในช่วงอ่าเวลาที่เราอ่าอยากฮ้ายว่าซั่นซะเนาะ ในช่วงเวลาที่เราอยากฮ้ายนี่ มันจะมีข้อที่ว่าเสียหายหลายอย่าง เช่นว่าจะเฮ็ดหยังเรามัวแต่ให้ข้อคิดด้านอารมณ์ส่วนหลาย การรักษาอารมณ์บ่ได้ มันก็จะเฮ็ดให้เกิดอ่าความเสียหายหลายอย่าง คือตัวอย่างว่าเราเห็นคนหนึ่งย่างกายมาเนาะ ตอนที่อารมณ์เราอยากฮ้ายอยู่ ไปด่าเขาเจ้าเนาะ ด่าแล้วโอ้ยมันเกิดเด้เนาะ มันเกิดขึ้น อาจจะมีการผิดเถียงกันหยังต่างๆ ในแต่ว่าด้านที่เจ้าอ่ามีการที่ว่าเฮ็ดลงทุนหยังก็ได้เนาะ ถ้าว่าเจ้ามีอารมณ์ที่ว่าร้ายๆอยู่ การรักษาอารมณ์บ่ได้เนี่ย เมื่อเจ้าไปเฮ็ดตัวนั้น เฮ็ดเวียก แม่นตอนที่เจ้าเฮ็ดน่ะอ่าอาจจะเฮ็ดได้ แต่ว่าอารมณ์เจ้าอยากฮ้ายขึ้นมา มันมีข้อที่ว่าเสียใดอันหนึ่งนะ มันเฮ็ดให้อารมณ์จะเสียขึ้นมา ทุกอย่างพังทลายทั้งหมดเนาะ อันนี้ก็เราก็ได้เห็นเนาะว่าหลายคนที่เขาเจ้าได้มีการอ่าเห็นอารมณ์เขาเจ้า แต่ว่าเราเราเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเนาะ ด้วยอาการที่ว่าหิวหรือว่าแบบใดหนึ่ง อารมณ์มาแล้วเนาะ อยากฮ้ายเนาะ อ่า ถือว่ารูปแบบนี้นะ มันจะเฮ็ดให้เสียหายหลายอย่างไปผิดกันเนาะ ก็มันมีเรื่องหลายอย่างที่เข้ามาปั่นป่วน มันก็เลยเฮ็ดให้อารมณ์ของเรานั้นอ่ามันผิดปกติ นี่แหละด้านอารมณ์ มันมีทางเอ่อข้อเสียนี่ส่วนหลาย ส่วนหลายจะขึ้นกับที่ว่าอารมณ์ เมื่อเราตัดสินใจอะไวที่สุดอ่ะไวที่สุดเลย นั่นคืออารมณ์ คนที่จะม้างกัน หรือว่าตีกัน หรือว่าจะใช้เอ่อความรุนแรงอะนั่นก็ขึ้นเกิดเกี่ยวกับอารมณ์ นั่นเป็นอารมณ์ชั่ววูบเป็นอารมณ์ที่ที่ว่าด้านลบ มันจะบ่เฮ็ดหยังให้ดีขึ้นเลย และก็วิธีในการที่เราจะอ่าในการเฮ็ดบริหารอารมณ์เราต้องเฮ็ดแนวใด การรักษาอารมณ์ของเราเนาะจะอยู่ในปัจจัยอันหนึ่งที่เฮ็ดให้ความสมดุลและการสะสมเป็นข้อคิด นึกถึงผล ด้านอารมณ์นี่จะที่ว่าเฮ็ดการแก้ไขนี่ง่ายที่สุดเนาะแต่แต่ว่าในบางคนก็อาจจะยาก แต่บางคนก็อาจจะง่าย มันก็เรื่องแต่ว่าคนนั้นน่ะจะรักษาอารมณ์ได้แนวใด วิธีการรักษาอารมณ์นี่ถือว่า อยู่ในการกินเนาะ การกินเนาะ การที่การโอ้ลมด้วยทางบวก และการเบิ่งเบิ่งทรัพย์การเบิ่งทรัพย์ การเบิ่งผลเสียหายให้มีการที่ว่าข้อคิดอีกหลายอย่างหลายด้าน มันเป็นแนวที่ว่าเราจะบริหารเราต้องสังเกตเราเองว่าเรานี่มีข้อที่บกพร่องในช่วงใด ในช่วงอารมณ์ใด ในช่วงนี้ใด ดังที่เราได้มีการลงทุนน่ะ ถ้าเราลงทุนเสียเราจะคิดเฮ็ดเฮ็ดในการที่ว่าเราจะแก้ตัวแบบใด และก็เราจะมีการพัฒนาแบบใด เพื่อให้เป็นข้อแก้ไข ดังนั้น รูปแบบในการแก้ไขนี่มันมีหลายวิธีนะ มันมีหลายอย่างเลย บ่ว่าจะใช้ความคิด อ่า การที่เราฝึกฝนด้วยอารมณ์ แล้วก็เราไปเบิ่งก็ได้เนาะ เราไป อ่า ในช่วงเวลาว่าง อารมณ์ของเราน่ะ อ่า เราพาตัวเองเนาะไปที่บำบัด บ่อนที่บำบัดบ่อนใดก็คือด้วย อ่า ในบางคนก็ทางเขาเจ้าก็จะอยู่กับธรรมชาติ และบางคนก็อาจจะอยู่กับด้วยเสียงเพลง บางคนก็จะอยู่ ในเป็นเบิ่งฟังที่เป็นแรงบันดาลใจต่างๆที่อ่าได้เปิดฟังขึ้นมาด้วยเสียง และบางคนก็อาจจะไปกินสิ่งหวานๆสิ่งที่มักเนาะแต่ถ้าว่าไปกินแบบอ่าแนวแอลกอฮอล์อย่างนี้แล้วแหละเนาะถือว่าจะบ่สามารถที่จะในการอ่าการบริหารได้เนาะตัวนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงข้อที่ว่าสำหรับอ่าตัวที่สุราตัวนี้มันจะเฮ็ดให้อ่าอารมณ์นี่ทางลบหลายแล้วก็มันเป็นชั่ววูบเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งเมื่อเวลาที่เราอ่าได้ไปเนาะไปเราต้องลืมแล้วก็เราต้องคิดมาทบทวนหลายอย่างแล้วเราสิเห็นจุดนั้นเนาะหรือว่าเราจะไปอ่านั่งสมาธิก็ได้อ่าไปอาบน้ำเย็นเนาะไปว่าคิดในการทบทวนว่าอารมณ์ของเรานี่มันเป็นแนวใดเพราะว่าถ้าเราหลงในอำนาจของอารมณ์นะมันจะเฮ็ดให้เรานี่มีทั้งลบและบวกและด้านลบนี่ก็หลายอย่างด้านบวกก็มีเนาะมันมีทางดีและทางบ่ดีฉะนั้นการที่เราบริหารด้านอารมณ์เนาะแล้วเราเห็นว่าอำนาจของอารมณ์นะมันเกิดขึ้นในช่วงอ่าเวลาทุกๆนาทีหรือวินาทีเพียงแต่คิดเพียงแต่พ้อเพียงแต่เจออารมณ์ตัวนั้นมันก็เกิดขึ้นมาทันทีฉะนั้นเราจงบริหารอารมณ์เราให้ดีอันนี้จะเป็นอ่าคำที่อ่าด้านของอำนาจของอารมณ์เนาะอันนี้จะเว้าอ่าในเป็นอ่าชาวบ้านชาวบ้านที่ว่าในการความเข้าใจกันเล็กๆน้อยๆถ้าว่าสิ่งใดเนาะที่มีความผิดพลาดหรือว่าอาจจะบ่เข้าที่เข้าทางหรือว่าจะฟังแล้วอ่าอาจจะบ่อ่ามีรายละเอียดอ่าที่เน้นหนักหยังก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าในการที่เวลาเรามาแบ่งปันนี่ก็ว่าด้านเล็กๆน้อยๆเนาะก็ถือว่าอ่า ໃນການເລົ່າທີ່ເນື້ອຫາກະພຽງເທົ່ານີ້ນະ ຂ້າພະເຈົ້າ ສິທະນັນ ຈະເລີນຊັບ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ອ່ະ ລາກ່ອນ ບາຍ.